อ่าลดลงแล้วนะครับ J ลดลงแล้วนะครับ ถ้าถึงศูนย์เมื่อไหร่ผมก็จะเริ่มปิดนะครับ ปิด อ่าโอเคนะครับผมได้ทำการล็อคน้ำยาแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ ถอดสาย สองเส้นนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเปลี่ยน ย้ายคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ขอบคุณครับ